ฟันะว่าไม่ได้ฟังคิดจนจบแต่ฟังแล้วคือรับไม่ได้เลยเจ้าหัวจ้าสวดีมั้งเท่าที่ฟังกันไม่รู้จักอะไรเลยนะเม่อที่ฟังเนี่ยบประเด็นหัวจ้าประเด็ตีนตาหรือว่าด้วยเรื่องราวแล้วมันเป็นยังไงลูกศิษย์นุ่งฟังคลิปมั้ยนุ่งฟังนุ่งฟังหมดจบเหมือนเพราะว่านุ่นนกับเราบระเด็เพราะนุ่นนงฟังในเคิงเคิงหนึ่งอันนุ่งก็ฟังแล้วได้ยินเขาพูดอะไรบ้างได้ยินว่าอันในในเรื่องที่เจ้าก็บอกว่าว่าแม่ทีไว้ยังไปฝากบด ดำนุน่นหลับไปได้อะไรนุ่ง่องมาจบนุ่บอกว่านุ่ง่องมาจบเลยมาผู้อะไปมาพูนอะเรียบร้มาพูดซัพอพปปอร์ตเทา่าไม่ต้องคิดเท่นั้น่ะผมพูดว่าเอาพูดอะไรบ้างามามที่ผมจำได้นะครับก็คือว่าจําจำไระเดี๋ยวองบอกเพราะว่าตอนนั้นอ่ะผมพูดตามความรู้สึกของผมเลยตามความรู้สึกใช่แล้วมันคิดไหมว่ามันทําร้ายใครคอยไม่รู้การที่บอกซื้อโซ่เชียว แล้วถามว่าเรื่องนี้ยมันเป็นเรื่องของครอบครัวแต่ในเมื่อวิว่าเยนเขาตัดสินใจที่จะพูดอย่างนั้นออกไปมันก็เอาคืนไม่ได้เคยโดนสังคมจุมตีหนักที่สุดในชีวิตที่เคยเจอมาแล้วฉันมีลูกสองคนที่เคยบอกยังบ่ได้เพราะเราคยมีลูกบางซื้อบางช่องเอาไปโล่ง บอกไปต่างๆนานนาโดยที่ไม่รู้ข้อเท็จจริงเรื่องมันเกิดแค่นี้แต่ทุกสื่อหละก็เอาไปตีความหมายว่าแบบนั้นแบบนี้ื่อจงแล้วเจ้าก็เป็นมนุษย์คนหนึ่งสาใจตู้นี้นะมนุษย์คนหนึ่ง,นนงแล้วเจ้าต้องการเหยียบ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 แล้วข้อมูลที่พูดออกมาคือมันไม่เป็นความจริงใครก็ไม่รู้สองคน เด็กที่โตมาแล้วต้องมาเจอคิดที่คนด่าแม่ตัวนี้ที่คอยบอกที่ฝขาบอกเาเสียใจเพอเสียใจทีโลกสูม,มือเนี่ยสังคม้วู่มือเนี่ยถ้าฉันไม่เข้มแข็งพอฉันอาจจะทำร้ายตัวเองอาจจะเจอดามาแล้วอ,อาจจะคิดฆ่าตัวตายเลยก็ได้เนีเรื่องมันรุนแรงขนาดทำ้เขนะาเข้มแข็งบ้อก็ซื้อโซ่เชยอก่าง จะคุณเข้าใจตรงนี้แล้วประเด็นที่ว่าเอาแม่ไปรักษาแม่ป่วยโคมา่าคอยเมาครื่งบินเจ็บไปรักษาแม่คอยแล้วคุณก็ไปพูดว่าผู้ชายเป็นคนออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดฉันจะบอกเลยว่าฉันเกิดมาฉันไม่เคยพึ่งพาเงินคนอื่น เพือ่อเจายังบ่ขอใจเพื่อเอจายังบ่หูจักตัวตนวคอยเป็นแพ่าพเป็นมอลมมามางแต่อายุสิบสี่ตอนนั้นก็ยังบ่มีลูกม,มอยู่กับครอบครัวอยู่กับแม่ฉันกับสู่ชีวิตของจำแบบนี้ถ้ามีรู้จริงก็ไปดูไทม์ไลน์ชีวิตคนอื่นถึงการวิพากษ์วิจารณ์ขนาดนี้เจ้าเอาข่วไปวอออกสื่อสาธารณะวิพากษ์วิจารณ์คอยกระแสคอยมันติดลบอยู่แล้วคนก็บเหยียบเหยียบเหยียบ เวลาคุณอ่านคอมเมนต์แล้วคุณก็ไปตอบคอมเมนต์เขาเจาะไปตอบคอมเมนต์เขาด้วยความสาใจด้วยความสาใจด้วยความตั้งใจที่จะทำออกมาให้มันเป็นอย่างนั้นเจาะอยู่จะปี่ <c oughs> มีลูกมีเนี่ยบอ้ะน <c oughs> ม่มีรูปไหมเคยมีรูปไหมเคยมี <c oughs> หน่อยเสมอนี่สองสามขวบหรือที่ยูทูบติจิตอกไปเลยสำหรับโตไปผมก็เคยยันอย่างนี้ในควอมที่จะสู่แต่เด็กมันไม่รู้เรื่องอะไรแล้วคุณมาพูดแบบนี้ แค่ที่สื้ขึ้นลูกข่อยหรือเปล่าเท่รับไข่นี้มันกายตายเลยแชีวิตไข่บาดแผลมันยับเยินหมดแล้วแหละใด้ล่างกายใด้จิตใจเข้าไปแต่สิ่งที่แคร์คือลูกด้วยความรู้สึกพี่ชายคนเล็ก แต่คุณไม่ได้ฟังข้อเท็จริงอะไรเลยแล้วคุณไม่ใช่คนสองคนที่อยู่ในครอบครัวคุณจะไปรู้ดีได้ยังไงถึงการวิพากษ์วิจารณ์ขนาดนั้นแล้วก็พูดออกมามันใจแห้งผู้ใส่ออกคารเครื่งบินไ้ดูแลจ,จะไปหาผูดด้ใดเลยดีบา้านนี้คุณรู้หรอรู้ลึกขนาดนั้นหรอแล้วคนที่คอมเมนตซื้อค้าต่าง ที่เอาฉันไปทำข่าวแล้วทำให้คุณโจมทีหาในมือได้ฉันคนมันไม่ขีดจักัยนมันมีความหมดทุนไม่ขีดจักัยานแต่และว,ว่าตลัวดีกลัวได้ที่มาเกลี่ยย่างคนถ้าใครบอกถ้าใครบอกเบา พกป้องซักซีจาฟังเนี่ยเจ้ากระิสนุกป่อไปสำนึกจริงหรือว่าคนด่าเยอะอมไม่โไม่โอนว่าคนีตดแต่ผมก็ไม่ตอบโต้รัรับทุกคำที่ตัวเองพูด ผู้ชายคนนะี้ที่พูดแล้วยอมนะแล้วก็ขอโทษแล้วก็เสียใจอย่างนี้ตอนนี้ก็อยู่ในกระบวนการสอลแล้วนะดีกับทานายแล้วก็ได้แตบอกว่าเสียใจสิ่งที่มีพูดออกไปรู้เพราะว่าหลักฐานมันถึงเนจอสีโรคิดแต่คนก็ถูกคิดออกไปร่งยูทู u ร e ่งติดต่อ มันไม่ได้เสียแค่ว่าเจ้าลบคลิปไปแล้วคอมเมนต์มันหายแต่คลิปเจ้าน่ะมันถูกดูดไปทั้ง YouTube ทั้งติดต่อแล้วคนก็ตัดไปพูดแล้วคนก็ตัดสินชั้นประนามชั้นต่างๆนานาติดเสียใจแม่แต่พูดว่าเสียใจแล้วบอกผู้ชายคนนี้ที่มันเกิดจากคำพูดของตัวเองพูดออกไปแล้วจนะแก้ใครได้ พี่ว่าพี่เสียใจ่งมากอดตัดใจแค่น้นเองไีคเป็น่อิ่งเลยสเป็นเทพแม่ของเธอได้สเธอพูดอนี่ยดจิใจเจอจะเจอเลยเดเจ้าบังสิเป็นตัดสินผู้ใด คุณไม,ไไมท่ที่สิบเป็นตัดสินใครเพราะคุณไม่รู้ข้อเท็จจริงใครก็ตามถามเลยว่าเจ้าคิดว่าเจ้าเป็นคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ปะอะไรก็ตามเจ้าบริสิทธิ์เป็นปตัดสินผู้ใด้ผู้ได้ดีผู้ได้่วทุกคนมันมีดีมีชั่วนในตัวของตัวเองขนาดตัวคุณเองยังไม่ได้ดีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยที่เป็นเจ้าก็คเคยผิดพลาดมาก เจ้าอาจีพรู้สึกบ่ดีหรือเจ้าอาจีพรู้สึกบ่ิมาคอยหรืออาจีพบ่รู้สึกบ่ิมาคุณธนูนี่เก่งไปในใจเขาจะรักจะชอบจะเกลียดใครเก่งไปในใจเองอย่าให้คำพูดตัวเองมันไปทำร้ายน คนไม่เสียเท่าไหรจากคำพูดผมผมนอนรับนอนแล,นนแลทุกอย่างก็ต้องนอนแล้วว่าต่อไปมันจะเกิดอะไรพอตอนนี้เรซื้อเรื่องกระบวนการมันก็ไปแล้วถ้าเกิดมีมีหมายเงยบหมายจะมาตองมากทำตามทำตามขั้นตอนอย่างน้นอยๆวันนี้อาจจะได้มากเดี๋ยเพื่อนจำจะบอกว่าเจรสมุตมมันอาจจะมีการประิีประนอมอะไรกันก็ได้ นีพูดในฐานะเพื่อนมนุษย์คนหนึ่งที่ไม่คิดว่าคนบรอยากได้เงินเจ้าดนอาจจะไม่อย่างเคยก็มีอยู่เขาไปเดือดร้อนไปทำไมหากินเราไม่ต้องการที่จะมาฟ้องเงินผู้ใดททั้งสิ้นแต่ในเมื่อสังคมมันทำร้ายเราหรือว่าบุคคลใดบุคคลทำร้ายเราเราก็ต้องออกมาปกป้องตัวเองนะเจ้าพอใจเขาหรือเปล่า ตอนนี้เปียนก็โดนเยอะไม่ว่าจะเป็นทังตัวผมเองแล้วก็คนรอบขกบยเนคยันรั้งอย่างวิตซึงได้บอกตรงเสียงใช้ย,ยันมากที่ปรอนด็้เจอเปนมากบบนียคุได้วยกับู้ของผมเอง อาจจะพูดไปด้วยการชี่ไม่คิดให้มันรอบข้อมากแบบนี้แล้วเขาปล่อไไ้พูดออกไปแล้วมันผลกระทบที่ทำให้หมืนมม่นคนเสียใจมากไปถ่านนะที่คนคนหนึ่งเคยอ,อยู่ในสถานะแบบนี้ เอ็มเข้าใจดีเอ็มถึงได้คิดถึงอย่างเดียวว่าเอ็มเสียใจอย่างยิ่งมันเป็นหมดอย่างขังใจและชีวิตของฉันให้เอ็มเสียใจในที่สุดก็คือมันเกิดจากความผู้ของผมงัน 穿过，在那。